โอ้โห โคตรงามคือแบบค่อยขอนั่งฮับลมเย็นๆจุดนี้ก่อนเนาะทุกคนนี่ โคตรชิล สบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งเนาะของบ้านปักแฮดเมืองนาไซทองเนาะทุกคน ซึ่งแต่ก่อนนั้นสถานที่แห่งนี้นั้นเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยวหลายเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอาจจะมีปัญหาหลายอย่าง อาจจะเป็นย้อนโควิดแน่ ปัญหาทางด้านการดำเนินธุรกิจแน่เฮ็ดให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะปิดทำการไปเนาะ มื้อนี้ข้อยก็จะพาทุกคนมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะโอเคพร้อมแล้วไปเลย โอเคทุกคนเนาะพอเราเข้ามาทำอิฐเลยก็จะเห็นเนาะจุดขายเครื่องขายของเนาะของชาวบ้าน แล้วก็จุดขายเครื่อง อ่าที่ อนุญาตให้การดำเนินธุรกิจในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะ โอเคก็จะเห็นทางลงเนาะ ค่อนข้างชันหน่อยหนึ่ง ตอนนี้สังเกตเห็นว่ามีต้นไม้ปกคลุมแล้วก็มีใบไม้เนาะทุกคน ใบไม้มันก็หลายซึ่งสถานที่แห่งนี้บ่มีไผดูแลเนาะ ก็ จะมีศาลพระภูมิเจ้าที่อยู่ทางหน้านี่เลยเนาะ เราก็จะขออนุญาตกราบไหว้ศาลพระภูมิก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะ พาทุกคนลงไปเบิ่งเนาะสถานที่ต่อๆไปเลยว่ามันเป็นอะไรกันแน่สภาพเนาะทุกคน ทั้งสองฟากที่เราลงมาเนาะก็จะพบเห็นตูบเนาะตูบนั่งลิน ของนักท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วยขี้ดินก้อนหินแล้วก็ หญ้าเนาะทุกคนเนาะ อ่าเข้ามาก็จะมาเจอขัวอันหนึ่งเนาะขัวข้ามไป ซึ่งทางฟากพู้นเนาะมีเฮือนแล้วก็มีตูบบักหลายไว้คอยบริการลูกค้าเนาะ ถือว่าหลายสิบหลังเลยแหละเนาะทุกคน อ่าอันนี้คือรถของพวกเรามาลินกันในมื้อนี้ อืม แบของประชาชน ข้อยจะพาไปเบิ่งจุดนั้นแล้วข้อยก็จะย่างไปทางนั้นเลยเนาะทุกคน แล้วข้อยจะพาไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวบ่อนพักของนักท่องเที่ยวเนาะทุกคน อ่าไปกันเลย เฮือนหลังนี้ทุกคนเนาะมันโคตรเด่นเลยเพราะมันตั้งอยู่ อ่าก้อนหินก้อนใหญ่เนาะทุกคนเนาะและทางลุ่มเนาะ มีน้ำลอดพื้นทุกคน นี่มีน้ำลอด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งเฮือนหลังนั้นกันเนาะสภาพมันเป็นแนวใดโอเคไปกันเลยทุกคน โอ้ เราต้อง เราต้องปีนขึ้นเนาะทุกคน ปีนก้อนหินนี้ขึ้น อึบ อึบ นี่ โอ้โห บนก้อนหินนี้แบบมันมีหญ้าขึ้นเลยทุกคน นี่ และมีน้ำลอดพื้น โคตรเย็น โอ้ โคตรเย็น บอกเลยโคตรเย็น เราจะขึ้นมาเบิ่งเนาะ เออ มันเป็นจุด น่าจะเป็นเฮือนที่สูงเนาะ เป็นเฮือนที่สูงที่อยู่ไกลกับบนทางเข้ามาเนาะ เข้ามาจะเห็นเฮือนหลังนี้แบบเด่นสง่าเลย ถ้าผู้ใดได้ชมวิวอยู่นี่สุดยอดเลยทุกคน อือหือ โคตรคัก โคตรคัก บอกเลยโคตรคัก ว้าว บรรยากาศคิดเบิ่งทุกคน ถ้ามานั่งอยู่จุดนี้ สุดยอด มีต้นไม้หน่อยหนึ่งเนาะ เบิ่งสภาพ หลังจากที่บ่ได้ใช้บริการมาโดนก็จะมีแบบขี้เหงื่อเนาะ เปื้อนเนาะทุกคนเนาะ อ่า ก็อยากให้มีการเปิดใช้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะ เปิดทำการ น่าจะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวหลายเติบอยู่เนาะ นี่เสียงน้ำตกแบบ อื้อหือ สุดยอด เดี๋ยวค่อยจะไปนั่งอยู่ก้อนหินก้อนนั้นเด้อทุกคน และจุดนี้ทุกคนคือจุดที่เป็นบ่อนน้ำลอดพื้นเนาะทุกคนเนาะนี่นั่นก็คือตูบที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี่เนาะ เรามาเบิ่งน้ำลอดพื้นโอ้ยอด ว้าว น้ำโคตรเย็นทุกคน มันลอดพื้นมาจากก้อนหินก้อนใหญ่ๆนี่เนาะ นี่เบิ่งจุดนี้มันจะเป็นถ้ำเลยเนาะทุกคนนั่นก็เป็นเฮือนอันนี้ก็เป็นถ้ำโอ้โหโคตรเย็นอือหือถ้ามีโต๊ะมานั่งอยู่จุดนี้เนาะสุดยอดเลยโอ้หากไม้มันแบบถึกน้ำกัดเซาะนะทุกคนเนาะถ้ามีโต๊ะมานั่งอยู่จุดนี้แบบโคตรเย็นเลยนี่โคตรดีอ๋อนี่เดี๋ยวค่อยเนาะก็จะออกจากจุดนี้แล้วค่อยจะย่างข้ามเนาะย่างข้ามจุดน้ำตกตาดจุดนี้ไปไปเบิ่งจุดที่เขาเจ้านั่งกินข้าวนั่งพักผ่อนกันเนาะทุกคนไปกันเลยต้องย่างด้วยความระมัดระวังเนาะระยะทางมันก็ประมาณระยะทางของอันอ่าจุดข้ามนี่เนาะประมาณเท่าไหร่สามสิบสี่สิบเมตรเนาะทุกคนนี่โอ้โหเสียงน้ำตก อ่าคอยต้องถือกล้องไปแล้วก็ระวังไปเนาะคอยย่างไปนี่ นี่ เดี๋ยวเขาจะอ่า แพนกล้องมาให้เบิ่งจุดนี้ นี่ขัวสีขาว นี่แล้วก็เฮือนที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ทางเทิงก็จะเป็นป่าไม้สีเขียวเลยทุกคน โอ้ เอากลับมาเนาะก็ย่างต่อไป อ่าเบิ่งทางเทิง ทางเทิงก็มีหมู่เฮาเนาะอยู่พุ่น ก็เจ้าลิ้นน้ำนะทุกคนเนาะซึ่งฮ้อนแห้งหลาย อ่าเราก็จะ ค่อยๆย่างไปหาเนาะ ไปกัน โอ้ เฮ้ยเสียงน้ำตกตาดแบบโคตรธรรมชาติเลย อ่าโคตรชิล นี่ โอเค เราใกล้จะวิทย์แล้วเนาะทุกคน หินบนนี้ต้องระวังเนาะมันมื่น นี่ เราเข้ามาก็จะเจอกับป้ายนะทุกคน นี่ อ่าเจอกับป้าย มาฮอดแล้วน้ำตกตาดหีนคันนาว้าว แน่ก็จะมีทางขึ้นเนาะจุดให้บริการ ลูกค้า นี่ ตอนนี้ก็มีพนักงานอยู่เนาะ สามสี่ คนที่ดูแลรักษาบนนี้อยู่แต่ก็บ่ได้ดำเนินธุรกิจ ถ้าตอนนั้นนี่มีจะมีกกไม้มีดอกไม้แบบโคตรงามเลยเนาะทางขึ้นตอนนี้กับกกไม้มันก็ดอกไม้มันก็ตายหมดแล้วแต่ยังมีบางส่วนเนาะกกจำปากกหยัง โอ้มีบักหลายหลัง นี่คือสถานที่ที่เขาเจ้าเคย นักท่องเที่ยวเคยมานั่งกินข้าวเนาะก็จะมีสาดมีหยังเนาะมีเตา เนาะอาหารก็บักหลายแล้วก็มี มีบ้านพักอีกทุกคนเนาะ ยังมีบ้านพักอีก ถ้าเหลียวมาโซนนี้ก็จะมีเป็นสิบปลายหลังเนาะ ไว้บริการลูกค้าก็จะมีเบอร์เนาะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเนาะทุกคน อ่า นี่เนาะก็คือบ้านพักโคตรน่าฮักทุกคน เข้ามาตอนนั้นนี่มันเปิดทำการนี่คนบ่หลายแต่ตอนนี้แบบ สภาพมันก็มีหญ้าขึ้นปกคลุมเนาะ ถ้าผู้ใดอยากให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เปิดเนาะ ทุกคน แชร์คลิปนี้ออกไปเนาะ เพื่อให้การท่องเที่ยวของลาวเรา เนาะฟดฟื้นขึ้นคือเก่า โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้เนาะ ตาดหีนคันนา นี่คือบ้านพักคือแบบโคตร โคตรอยู่สบาย เหมาะแบบคู่ฮักเลยนะเนาะมินิมินิ นี่เบอร์สาม อ่าเขาจะเดินไปสุดเลยเนาะเขาจะย่างไปสุด สภาพมันก็จะแบบ มีใบไม้ตกค้าง แล้วก็ จุดที่เคยมีดอกไม้มันก็บ่มีแล้วเนาะ อ่ามันจะแบบรกๆหน่อยนึง นี่ก็จะมีบ้านพักประมาณสิบหลังไว้คอยบริการลูกค้าแน่เห็นบ่โคตรรกเลยตอนนี้ อื้อหือแต่บ่เชื่อสายตาเนาะมาตอนนั้นแบบบักงามๆคนบักหลายๆนี่ คือสถานที่แห่งนี้คืออยู่กลางป่าเลยเนาะของบ้านปากแฮดเมืองนาทรายทอง นี่ ต้นไม้บักใหญ่ๆแบบนอนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะ แต่ว่าเวลาลมมาก็เสียวๆนิดนึงเนาะ <laughs> แต่ว่าเรือนพักโคตรน่ารักเลยเนาะทุกคน เหมาะแก่คนที่มีแฟนเนาะมาเที่ยว <laughs> อ่าเดี๋ยวข้อยจะย่างกลับนะทุกคน อ่า นี่คือที่พักเนาะที่พักของตาดหีนคันนา บอกเลยว่าโคตรน่ารัก นี่เอาย่างกลับลงมาก็จะมาเห็นเนาะสถานที่ที่เคยทำการเนาะเคยเฮ็ดอาหาร เป็นครัวบักใหญ่ๆอ่านี่ครัวบักใหญ่ๆเนาะมันบ่งบอกเลยว่าตอนนั้นนี่คนแบบคนมาใช้บริการหลายเนาะนี่ตอนนี้ก็มีคนดูแลรักษาอยู่เนาะประมาณ สามสี่ คน เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะสถานที่ที่แบบนั่งกินเบียร์เนาะเปิดเพลงตืดๆนี่ นี่ทุกคนเบิ่งสภาพคันไดก็มีแต่แบบไคเนาะทุกคน นี่ตอนนั้นคือแบบเป็นสถานที่บริการที่แบบนั่งอยู่กับธรรมชาติเนาะยามสงกรานต์มานี่คักสุดยอดเลย ตอนนี้ก็บ่มีหยังโต๊ะตั้งก็บ่มีหยังแล้วเนาะนี่อ่าได้ยินเขาเจ้าว่าเนาะจะอ่ามีการบูรณะปรับปรุงและเปิดให้ท่องเที่ยวปีหน้าเนาะทุกคนเนาะเราต้องอดใจรอหน่อยหนึ่งปีหน้าเราจะได้บ่จะได้มาเห็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อีกบ่เนาะเราจะได้เห็นความคึกคักณจุดนี้อีกบ่ต้องรอท่าเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะนี่มาแบบโคตรธรรมชาติเลย <laughs> อู้สดชื่นอากาศโคตรเย็นเลยเดี๋ยวข้อยจะพาไปเบิ่งเนาะสถานที่ที่เป็นน้ำตกตาดจุดที่สองเนาะจุดที่สองอยู่จุดนั้นเลยก็มีบ่อนอาบน้ำคือกันเนาะเราจะไปเบิ่งว้าวซึ่งพวกนี้หมู่ของเราก็หนาวแล้วเนาะ <laughs> หนาวแล้วบ่ไหวแล้วทุกคนมันเริ่มบ่ไหวแล้วหนาวแล้วเขาก็จะมีป้ายบอกเนาะห้ามทิ้งเศษอาหารลงแม่น้ำจงช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนี่แบบผู้ใดมากินมาลิ้นก็ต้องอนุรักษ์ช่วยกันเนาะอ่าเก็บไปเบียร์เนาะนี่นี่คือจุดชมวิวจุดที่สองโอ้โหโคตรงามคือแบบข้อยขอนั่งรับลมเย็นๆจุดนี้ก่อนเนาะทุกคนนี่โคตรชิลจะไปนั่งอยู่จุดนั้นเนาะทุกคนเนาะ เขาจะพาทุกคนไปเบิ่งน้ำตกตาดแห่งที่สองนี่เนาะไกลๆกันเลย สัมผัสติดจ่อกันเลยนะทุกคน นี่ มาฮอดนี่ก็แบบ โอ้โห จุดนี้แบบเป็นก้อนหินเงยออกเป็นจุดนั่งเลยนะทุกคน นั่งแบบชิลๆจิบเบียร์ชิลๆเนาะ นี่ นี่ ก็จะมีขัวขัวหนึ่งเนาะข้ามไป นี่ และนั้นก็มีกกไม้แบบ โคตรงามนะทุกคน นี่ มุมกว้างๆเลยนะทุกคนเนาะนี่คือมุมกว้างๆนี่ อื้อหือเสียงน้ำตกตาด อ่าธรรมศาสตร์บ้านเฮา ตอนนี้แม่นยามหน้าฝนเนาะหน้าฝนต้นฝน น้ำแต่น้ำก็ยังใสอยู่ น้ำยังบ่ขุ่นเนาะ คอยจะ คอยจะลองย่าง ไปพุ้นเลยนะทุกคนเนาะ นี่ โหมันมืดหน่อยนึง ว้าว หวัดเสียวทุกคน นี่ แล้วก็จะข้ามไปได้หรือบ่ อืม จุดนี้คือใส่นั่งเลยเนาะนั่งในสุดยอดเลย โอ้ น่าจะแม่นต้นไทรเนาะหรือต้นไฮเนาะคนลาวเอิ้น น้ำ น้ำมันแบบกัดเซาะหากมันนะ โคตรงามเลย นี่ มันก็จะเฮ็ดเป็นร่มให้บ่อนนั่งลินบ่อนโดดอาบน้ำเนาะ นี่ โคตรงาม โอเคตัวนี้เฮาข้ามมาแล้วทุกคนเนาะเฮาก็จะพาไปเบิ่งตูบเนาะอีกฝั่งหนึ่ง ที่มันอยู่ไกลๆกับขัวแห่งที่สองไกลกับน้ำตกแห่งที่สองเนาะมันก็จะมีตูบให้ไว้คอยบริการลูกค้าอีกเทื่อหนึ่งเราจะไปเบิ่งกันเลยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดป้องหยังเนาะอันนี้เนาะ หรือน่าจะเป็นป้องบ่อนนั่งลิ้นบ่หรือจั่งใดเนาะ อ่านี่ มันจะมีตูบอีกเทิงๆนี่เนาะมีอยู่สี่ตูบ ขึ้นไปเบิ่งกันเลย โว้วิวอยู่นี่โคตรดีทุกคน เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งวิวเนาะ นี่ ตูบนั่งลิน ท่ามกลางธรรมชาติ นี่ ว้าว มีสี่ห้าตูบเนาะเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งวิว วับ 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 คาดว่าประมาณปีหน้าเนาะจะเปิดใช้บริการ จะเปิดปรับปรุงสถานที่แห่งนี้ นี่วิว อ่าตอนนี้ก็สี่โมงเนาะ แดดเริ่มอ่อนลงแล้ว เดี๋ยวเขาจะข้ามขัวไปเบิ่งเนาะให้ทุกให้ทุกคนไปเบิ่งมีตูบอีกอยู่พุ่นประมาณซาวกว่าตูบเนาะ ไปเบิ่งกัน ฟึบฟึบฟึบ อ่ามีต้นไม้ขึ้นอยู่จุดนี้อีกงดงาม อืม จุดนี้น้ำจะลึกหน่อยหนึ่งเนาะเป็นน้ำที่ไหลมาจากห้วย ตามธรรมชาติเลย แหม โอ้น่าจะมีป่าหลายทุกคน เอาข้ามขัวมา ก็จะมีจุดบริการอีกเนาะ ซึ่งสภาพก็ โอ้ โทรมลงหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนโทรมลง นี่ สุดโทรมลง นี่ อ่า บักกะหลายหลัง ไม้ตามเทิงนี่ก็แบบมีปวกกินเนาะทุกคน นี่ปวกขึ้นหมดละ บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่ได้โดนปานใดเนาะ แต่ว่าอยู่เทิงนี้อากาศก็ดีคือกันแล้วก็เย็นคือกัน ว้าว นี่ ชิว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  สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติชิวๆเนาะ เอาละทุกคนเนาะการสำรวจของเฮาสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกตาดเนาะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อ่า น้ำตกตาดแห่งนี้เนาะก็ได้สิ้นสุดลงเนาะก็หวังว่าจะ อ่าเปิดการท่องเที่ยวเปิดปรับปรุงในไวๆนี้เนาะขอให้เป็นแบบนั้นเราจะได้มาท่องเที่ยวกันนะทุกคนเนาะ อ่า นี่เราก็จะขอลา กันไปณจุดนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเคถ้าใครอยากให้สถานที่ท่องเที่ยวนี้เปิดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนเนาะ ว้าวโคตรเย็น